สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจะบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยก็สบายดีเนาะวันนี้กลับมาพบมาพอกับช่องสาวลุนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวลุนกะสิ ลงไปสอนละหวกเนาะพ่อแม่พี่น้องไปสอนละหวกอยู่ภายพอได้กินแรงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิได้อยู่บ่เนาะละหวกเนาะจักสิกินหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ไปสอนละหวกมากินก็ได้ บรรยากาศยามแลงๆเบิ่งผู้ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็บ่ตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ผ้าห้องฮือฮือฮือมือใดก็ได้ แต่ละมือก็ได้เนาะฝนก็บ่ตกเมื่อคืนนี่ก็ ผ้าห้องผ้าแตกเทิงลมเทิงหยังก็บ่ตกเนาะ ฝนก็บ่ตกฮ้อนอ้าวอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปสอนพู้นแหล้วอยู่พายพู้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เตาของเบาเล่นนี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วโอบยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เบาเล่นเพิ่นก็แบกแง่ง ย่างก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สอนอยู่ได้พายนี่ จักใหญ่หรือบ่นั่นละหวกก็ได้ จักว่าละหวกอันน้อยหะก็บ่จักเนาะ สอนวางหันหัน มันก็ใหญ่เติบมันน่าสิขึ้นเบิดเลยแหละตัวสอนวางสุดก่อนฮะเนาะน่าสิยังเหลือตัวน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็กำลังสอนเนาะ กำลังลงสอนกันอยู่เมื่อกี้นี่สาวรุ่นก็ลงไปสอนเทื่อหนึ่งเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า <laughs> บ่มีคนจับกล้องโทรศัพท์ ปาโทรศัพท์ไว้อยู่ทางโคก นี่น้องเพิ่นก็กำลังสอนอยู่แม่กับบ่เล่นเพิ่นสอน <coughs> สอนละหวกจักสิได้หรือบ่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าละหวกตัวน้อยๆบ่จักเนาะคันตัวน้อยก็สาวรุ่นก็อาจสิบ่ได้เอาอาจสิได้ปล่อยไว้คืนเนาะ สิได้ปล่อยไว้คืนให้มันตัวใหญ่พู้นแหล้วจักสิได้มาสอนเอาใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ละหวกมีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันน้อยเนาะ มันน้อยแห้งเฮาอาจสิบ่ได้เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาอาจสิได้ปล่อยเนาะ มันน้อยเนาะอันนี้ก็ตัวใหญ่ก็สิเลือกเอาเนาะ
โอ้เนี่ยอันนี้ก็มีเนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้อยแห้งอะไรขนาด เฮาสิได้ปล่อย บ่ได้เอาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเอาแต่ตัวใหญ่ๆ เก็บเอาแต่ละหวกตัวใหญ่ ตัวน้อยก็สิปล่อยลงหนองคือเก่า
กบบ่ฮ้องบ่
ได้ยินมันห้องอยู่ได้ไหมกบ ไปซ่อนละหวกแต่ว่าละหวกยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ละหวกยังน้อยเฮาก็เลยบ่ได้เอาเนาะก็เลยปล่อยก็เลยบ่สอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยปล่อยไว้ลงนองคือเก่าเนาะ ถ้าให้มันตัวใหญ่ก็นอกจากสิมาสอน เดี๋ยวสลุนก็สิไปขุดแมงเจหลอก พอได้กินแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าซ่อนละหวกมันน้อยมันเอาบ่ได้เนาะ ไว้มันตัวใหญ่ก่อนเฮาก็สิไปขุดแมงจะหลอก หาเราขุดจะหลอกพอได้กินแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ขุดมันจะโป่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอได้กินแรงเนาะ ไปสอนละหวกกะมันยังน้อยอยู่ เฮาก็เลยต้องมาขุดมันจะโป่ม นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จิโป่ม นี่เนาะมัน มันจิหล่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปสอนละหวกบ่ได้ละหวกมันน้อยโพดเนาะก็เลยบ่ได้เอาก็เลยมาขุดมันจะหล่อขัวแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันจะรอที่สลุนไปขุดมาเนาะ ได้น้อยเดียวได้ประมาณสองสี่หกแปดสิบโตเนาะพ่อแม่พี่น้องได้สิบโตสลุนสิมาป่นแรงเนาะเพราะว่าไปขุดค่ำแล้วก็เลยได้น้อยเนาะเพราะว่า เพื่อเฮาแล้วเวียกแล้วงานหันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สลุนก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่อีกเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้วนี่ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาเนาะ เดี๋ยวสลุนก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะยังบ่ทันได้เกลือเป็ดเกลือไก่พ่อแม่เนาะพี่น้องเอ้ยหนึ่งข้าวสุกแล้วก็ แล่นไปสอดละหวกเนาะ ไปสอดละหวกก็บ่ได้ซ้ำละหวกมันน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ละหวกมันน้อย ก็เลยบ่ได้เนาะเอาไว้มันใหญ่เนาะเดี๋ยวสลุนเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ำแล้วเนาะ เป็ดก็เอาเข้าไปเกลืออยู่ในคอกพุ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยากแห้งเนาะ ดูดิ เป็ดก็กินหำอยู่ในคอกทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในคอกพุ่นแหละ ไก่พังโตก็ขึ้นคอกขึ้นแรงเบิดเลยเนาะ ขึ้นคอกขึ้นนอนคอกนอนนั่นเบิดเลย ค่ำเลย ยามแลงก็สลุนก็จักสิเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ ลายเวียกโพดเนาะก็เลยค่ำเกลือเป็ดเกลือไก่ก็ได้ ลายเวียกจักสิหนึ่งเข่าหาพื้นกับปานนั่น แล่นหาอยู่หากิน มันเลย ค่ำเนาะ นี่ก็ผ้าห้องฮือฮือคือพ้นที่ตกนี่เนาะจักอะไรสิเอาแบ่เขา มาตะลุ่มตะล่างเขามาคอกกับปานนั่นยากน้ำแบ่กับปานนี่ ก็เลยค่ำมืดเนาะ นี่ก็สลุนก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกยามแมลง นี่ก็ค่ำเลยได้นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ก็มืดเลยได้ เดี๋ยวสลุนสิดังไผ่ สิขัวจะหล่อสิป่นแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดังไผ่ขัวมันจะหล่อป่นแรง เราก็ไปขุดคำเลยเนาะก็ได้กับบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันก็อันนั้นนะขุดลงไปมันก็บ่อยากเห็นหูมันแล้วมันมืดเลยเนาะ เราก็ซุมไผ่ไว้เนาะ เดี๋ยวสรุนก็สิขึ้นไปเอาไผ่อีกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ผ้าห้องฮือฮืออยู่กับพ้นกับบ่ตกเนาะเบิ่งในท้องฟ้าบรรยากาศยามแลงเนาะ สำหรับคลิปนี้สรุนก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเทียงไห่เทียงนาเนาะนี่ก็คือเทียงนาของสาวลุนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เที่ยงนาเนาะอันนี้ก็คือบ่อนครัวบ่อนเห็ดที่เห็ดกินนั่นแหละเนาะ บ่อนเห็ดกินเที่ยงนาก็ว่าสิได้ก่อเที่ยงนาออกมาก็บ่ได้ก่อเนาะเพราะว่า บ่มีเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่มีเงินซื้อสังกะสีก็เลยบ่ได้ก่อก็เลยอยู่ไปก่อนเนาะเฮามีสำใดเฮาก็อยู่สำนั้นไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง พู้นแหละถ้าเบิ่งปีหน้าพู้นแหละเนาะเดี๋ยวสิได้ก่อ <laughs> ปีนี้ก็อยู่สำนี้ไปก่อน เบิ่งบรรยากาศยามแลง ท้องฟ้าก็ได้ เบิ่งคือฝนสิตกก็บ่ตกเนาะ เบิ่งผู้ ผ้าก็ห้องฮือฮืออยู่ ผ้าห้องอยู่คู่มือแต่ฝนบ่ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังไดกล้าก็ได้เนาะกล้าก็เริ่มยาวแล้วแต่ฝนบ่ตกใส่ สำหรับคลิปนี้สาวลุนก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาวลุนแหน่เด้อฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวลุนนำแหน่เนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะบ๊ายบายสบายดี